เมื่อเราพูดถึงรถไฟสีเขียวในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่นึกถึงรถไฟขบวนนี้ นั่นก็คือยูฟูอินโนโมริซึ่งรถไฟขบวนนี้เนี่ย
เราได้จองที่นั่งข้างหน้ามาเลย แต่ว่าไม่ทันเบอร์หนึ่ง ไม่ทันหนึ่งเลยนะ
久大線由布高原線を通ります。
เราได้มาอันดับที่ 2
北公園yufuin 行きのリゾートエクスプレス
ก็เลยเป็นแถวที่ 2นะ ไม่ได้เป็นหัวแถว
yufuin no mori 1号です。
<laughs>
เป็นรถไฟที่ขึ้นชื่อและยังคงเป็นสัญลักษณ์ของเกาะคิวชูคำว่ายูฟูอินโนโมริแปลว่าป่าของยูฟูอิน ดังนั้นนะครับสีภายนอกจึงมีสีเขียวเพื่อให้เข้ากับธรรมชาติ และที่สำคัญนะครับรถไฟขบวนนี้เนี่ยยังเป็นผลงานของคุณเอจิมิโตกะนะครับนักออกแบบรถไฟชื่อดัง เขาได้ออกแบบภายในเนี่ยให้มีความอบอุ่นและทันสมัยนะครับมองออกไปข้างนอกนะครับเราก็จะพบกับธรรมชาติสำหรับใครที่หลงรักการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยยังไงนะครับก็ต้องมาลองนั่งรถไฟขบวนนี้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ